วันนี้นะครับก็ฝากรอยยิ้มนะฮะด้วยการนำธิดาน้อยออกสู่ชุมชนท่านผู้ชมนะครับเห็นแล้วก็อดยิ้มซะไม่ได้นะท่านผู้ชมต้องติดตามแล้วครับข่าวนี้นะฮะอารมณ์ดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับชาวบ้านนะครับที่เห็นธิดาน้อยเหมือนกับนางฟ้าน้อยๆมาเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับธิดาน้อยได้ออกชุมชนครับท่านผู้ชมเรียนรู้ประโยชน์ของกล้วยแล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นโดยมีคณะครูแล้วก็อาสาสมัครมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับแล้วก็ให้การแนะนำทำให้เด็กๆนั้นรู้สึกประทับใจกับการต้อนรับของชาวบ้านเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับแหมน่าเอ็นดูนะครับ ก็อันนี้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งซิสเตอร์ผกามาศมาสอนครับ พร้อมทั้งคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนธิดานุเคราะห์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาชั้นอนุบาลสองนะครับซึ่งก็เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้นะครับ นะครับก็ดีใจนะที่ได้ใส่หมวกสวยๆนี่ดูซินะครับเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มสีน่ารักมากเลยนะฮะมีการนำเอาเด็กๆให้ออกสู่ชุมชนมีกระติกน้ำเรียบร้อยนะฮะออกสู่ชุมชนในครั้งนี้ก็จะเป็นการปลูกฝังนะครับนักเรียนเด็กนักเรียนอนุบาลเนี่ยจะได้มีโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นก็ทำให้เด็กๆระดับอนุบาลสองอายุ สามถึงสี่ ขวบจำนวนทั้งสิ้น สามสิบห้า คนเนี่ยนะครับรู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ได้ออกไปทำกิจกรรมศึกษานอกโรงเรียนได้มีการสัมผัสได้เห็นของจริงนะครับโดยมีคณะครูแล้วก็อาสาสมัครผู้ปกครองคอยเอาใจใส่ดูแลแล้วก็ให้การแนะนำด้วยนะครับแหมน่ารักจังเลยนะฮะ และก็ อีกองค์กรหนึ่งที่นะครับนะได้มีความกรุณามากก็คือทางมทบสี่สิบสองครับมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองนะครับค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่ก็ได้นำรถบัสมาคอยอำนวยความสะดวกในการออกไปทำกิจกรรมศึกษานอกโรงเรียนนะครับเนี่ยครับแหมต้องปรบมือให้เลยนะครับซึ่งก็ได้มีการเดินทางมาที่กศน บ้านหัวควายตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเด็กๆก็ดีใจกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับทุกสีเลยนะฮะ อ่าซึ่งกศนนี้ก็สังกัดนะครับสำนักงานกศนจังหวัดสงขลาโดยมีนายไพโรจน์คเชนทองสุวรรณท่านผู้อำนวยการกศนอำเภอหาดใหญ่แล้วก็คณะครูกศนได้ให้การต้อนรับนักเรียนตัวน้อยๆแล้วก็คณะครูโรงเรียนธิดานุเคราะห์ที่มาศึกษาดูงานนะครับนะดูงานการจักสานเชือกกล้วยก็ได้ทำให้เด็กๆรู้สึกประทับใจกับการต้อนรับของชาวบ้านเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับซึ่งสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นักเรียนชั้นอนุบาลก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นกล้วยพื้นเมืองของตำบลคูเต่า แล้วก็เรียนรู้การทำเชือกกล้วยนะครับเนี่ยต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชมครับโดยให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆเช่นการทำม้าก้านกล้วยทำปืนจากก้านกล้วยนะฮะจากภูมิปัญญาชาวบ้านเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนอนุรักษ์ภูมิปัญญาให้คงอยู่กับลูกๆหลานๆเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเชือกกล้วยครับและปลูกฝังให้เด็กๆนั้นรักแล้วก็เรียนรู้สิ่งรอบๆตัวให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเป็นสิ่งจากธรรมชาติด้วยปุ๊บนะครับได้ยินเสียงโอ้โหดังเหมือนปืนเลยเอาปรบมือให้หน่อยนะฮะน่ารักมากเลยนะฮะปืนก้านกล้วยนั่นเองนะฮะเด็กๆก็นะมีความสุขนะนี่ก้านกล้วยนะยาวๆเอามาทำเป็นปืนได้เลยนะครับนะก็น่ารักยุคนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็ ปลูกกล้วยไม่ขึ้นมีของเล่นด้วยแล้วก็ได้กินด้วยนะฮะซึ่งกล้วยเนี่ยไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายแต่อย่างใดเนี่ยโหแบบเอาก้านกล้วยมาให้นะฮะเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะนี่เด็กๆก็ได้มีโอกาสไปถึงชุมชนชนบทเลยนะครับน่าอิจฉามากๆเลยมีนะครับตัวแทนของชุมชนบรรยายอ้าวพักกินน้ำก็ดื่มน้ำได้เลยนะครับแขวนกระติกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆจะเห็นรอยยิ้มของชาวบ้านที่โอ้น่ารักได้ดูนะครับลูกๆหลานๆมาอันนี้เป็นปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีทางกศน.ต้อนรับด้วยนะครับซึ่งภารกิจของกศน.เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการส่งเสริมการศึกษานะฮะเพื่อพัฒนาอาชีพแล้วก็จะได้ฝึกอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยการส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายให้กับคนในชุมชนนะครับและกศน.ตำบลคูเต่าก็มุ่งพัฒนาแล้วก็ต่อยอดการจักสานผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วยให้มีความหลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีการรีดนะฮะเด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลยทีเดียวนะฮะนะทำผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วยให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ก่อนกลับนะท่านผู้ชมรางวัลอะไรจะเป็นนะฮะที่เป็นนะฮะกำลังใจได้ดีที่สุดเท่ากับเสียงเพลงนะฮะก็ยังมีการร้องเพลงชวนน้องล่องใต้ให้กับคณะครูกศน.ฟังแทนคำขอบคุณอีกด้วยนะครับอันนี้ไม่นับภาพต่างๆที่โอ้โหนะครับมานะฮะถ่ายภาพกันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับวันนี้นะครับ win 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 ทุกคนได้รับรอยยิ้มแล้วก็ได้ความรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเด็กๆก็ตื่นเต้นสนุกสนานได้ออกไปนอกพื้นที่บ้างคุณครูก็นะครับรับผิดชอบหน้าที่มากกว่าเดิมแต่ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับนะฮะจากโรงเรียนที่ดานุเคราะห์ไปออกสู่ชุมชนบ้างไปกันที่กศน.ตำบลคูเต่านะครับแล้วแถมยังมีรถอย่างดีนะฮะจากมทบสี่สิบสองมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองนะฮะน่ารักมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ Happy Friday รอบนี้ก็ happy กันจริงๆแล้วฮะ